สวัสดีครับจากช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับ ตอนนี้แม่บ้านพี่เบาหอมได้นำ อ่า เครื่อง ครัวเครื่อง ทำครัวนะครับ มานะครับข้าวอีกข้าวสารอีก ข้าวสารอีกนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยลงมานะคะ เราเตรียมตรงนี้แต่ยังไม่เสร็จ
นะครับ
ยังไม่เสร็จนะคะ
นี่ครับแม่ก็
รวมสังฆทานรวมกับถ่านสิบเอ็ดสอบ ตอนนี้เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดี๋ยวจะมาให้พระอาจารย์ท่านสวดอีกที มาให้พระอาจารย์ท่านสวดอีกทีหนึ่งนะคะนี่
โลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ก็เรือถ่านเรือนั่นอีกเนาะ
สุขุมสุขคนนะครับ
เรือถ่านเรือนั่นอีก
ถ่านน้ำมันเนี่ยเป็น
อัน
ทานมาแล้วเป็นบอก
มาแล้ว
ทานมาแล้วเนาะ
มาแล้ว
มาแล้วสิบเอ็ดสอบนะ
มาแล้วเรียบร้อยเลย
สังฆทานนะสี่จากสิงคโปร์
โอ้ยเสียงดีขนาดนี้
เสียงดีแท้ป๊าดโถ
โอ้ยเสียง
ผู้สาวหมอลำซิ่งเก่าพ่อนี่ เออ
เมื่อวันที่ไปสายน้อยมาลากลับคืนมาในบ้านก่อนมันคือเสียงแตกเลย
ไปปั๊บนู้นพ่อไปปั๊บนู้น โอ้ยมีแต่
มาทางนะดอนนั้นเป็นโน่นจูบดู มันเสียงแตกโคตร
อืม
เสียงแหลมครับกระโดดกระเดะ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่ก็มาแล้วครับนะครับ
แปดเก้าศูนย์
แม่บ้าน บ่าวหอมแล้วก็ ป้าฮันนี่นะครับ มาแล้ว สวัสดีสามสิบสี่ท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในว่าจะอยู่ชั่วโมงหนึ่งนะครับ
ลบหนึ่งสอง ฮัลโหล ฮัลโหล
ตอนนี้ก็เราก็กำลังอ่า เทสเสียงนะครับ
หนึ่งหนึ่ง ฮัลโหล หนึ่งหนึ่ง ไอคือแหลม แหลม หนึ่ง
<coughs>
ลบลบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ มื้อนี้เอา
หนึ่งหนึ่ง
ปัจจัยมาอันเอาของทายทานเนาะ
ค่ะ
มาถวายวัดเนาะครับ ยังอีกยังอีกยังครับ
ยังยังจะไป
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ยังกระติกน้ำร้อน
หกเจ็ดแปดเก้า
ติ๊กน้ำฮ้อน
หนึ่ง
ค่ะกระติกน้ำร้อนแล้วก็ไปเบิ่งพัดลม
พัดลม
อ่าที่ เอฟ ซี เพิ่นมีอ่า ใจบุญสุนทานที่จะทำบุญ
ครับ
นั่นแหละก็ถ้าได้ครบแล้วก็ที่ถวาย อันนี้มันเป็นสังฆทาน
อ๋อ
อืม
ตัวสุดนี้เป็นสังฆทานเนาะครับ
ค่ะ ชุดนี้เป็นสังฆทานแล้วชุดนี้จะเป็นกฐิน
เป็นกฐินแยกออก
สังฆทานนี่เราก็ต้องมอบก่อนเพราะว่าเราต้องใช้ พวกเผยพวก
เป็นไงครับ เทศเบิ่งแล้วเป็นไง จักเพลงไหมมันยังไงนั้น มันยังสิฮู้จักได้ครับ มันสิเข้าร่อง
เออ
อืม มันไปหรือทิมอื้อมันนะมันก็ได้เอาจากเพลงนึงพู้นแล้ว
แล้วพวกตั้งอยู่สิ นี่บ่น้อยๆนี่บ่
ครับ มันต้องเพลงนึงหมดได้ครับ
เนี่ยเสียบเสียบได้ยังบ่ แดงลบแดงลบเด้อ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสอง รถลอยขึ้นรถ โดดก็ขึ้นมาเต็ม ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วก็มาชมบรรยากาศรอบๆนะครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
นี่ แม่บ้านพี่เบาหอมนะครับ เอฟ ซี ลุงพล ของเพิ่นมาถวายตอนนี้เป็นกับถวายกฐินนะครับ มีเครื่องครัวเครื่องอะไรเตาแก๊สเตาอะไรนะนี่คือ สังฆทานนะครับ ต้อง ก็มาดูตามมาด้วยแม่ฮันนี่นะครับ ซึ่ง ก็จะมาด้วยกันตลอดนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจช่างเดี่ยวนะครับ ตัวนี้เป็นสังฆทานเนาะ
เอฟ ซี จากสิงคโปร์นะคะเดี๋ยว
จากไหนนะครับ
เอฟ ซี จากสิงคโปร์
จากสิงคโปร์ เอฟ ซี แม่บ้าน
อยู่ข้างล่างนะสิบเอ็ดสอบนะเดี๋ยวเราก็โยงสายสิญจน์ให้กับพี่เขา เนาะเพราะว่าเราก็กรวดน้ำให้กับคุณพ่อคุณแม่เขา
โอเคครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้อ่าพระอาจารย์เนาะ